ค่ะ นี่นะคะ เราก็มาโอ้ มีทุกอย่าง หมู นี่ไงย่า นี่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 
โอ้ลุงบอก
นี่นี่ลุงบอกมาเอามาเอานี่ นี่ไง
สวัสดีค่ะ
เอา
ช่องย่าชีนะคะ
เอาเอาซี่โครงสองซี่โครง
เอาโครงไก่
ใช่ค่ะ แล้วเอา เอ่อสองตัว แข็งแคมโป
แข็งโป๊ก็มี
ใช่ไงลุงบอก
ค่ะขวดแพ็คละร้อยค่ะ
ใช่
แพ็คละร้อยเดียว
เอาแบบนี้ที่เป็นหีบนะแบบนั้นนะ มันพับเลย
แล้วเอาอีกอะไรอีก
นี่ไงตีสิ
โครงหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น อืม อันนี้ตีนใส่ถุง
เอาแบบแพ็คนะ
ค่ะเอาแบบเป็นแพ็ค ตอนที่ลุงพลมาซื้อจำได้ไหม
ค่ะจำได้
อ่านั่นแหละหม้อเดียวกัน
หนูก็ว่าอยู่ถ้าเป็นแบบแพ็คเนี่ยต้องลุงพลนะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบนี้แกจะไม่เอาเพื่อนจะเอาอันนี้
อ่าเอาเอาเอาสองแพ็ค
ค่ะ
แล้วก็ ปีกปีกเล็กอะที่ลุงเขาเคยเอาตรงไหน
อ๋อ อันนี้หกสิบบาท
นั่นแหละนั่นแหละเออ
อันหนึ่งมา
สอง
สอง ก็จะซื้ออย่างละอัน
แล้วเอาใช่แล้วเอาที่ ที่ที่ต้มหม้อ ที่ต้มต้มน้ำซุปอ่ะ
อ๋อกระดูกข้อ
ใช่กระดูกข้อ
ส่วนอันนี้แพ็คละหกสิบใช่ไหม ค่ะ
อะไรนี่นะคะ นี่นะคะเป็น หนังหมู หนังหมูมีขายยังไงเนี่ย
อันนี้ อันนี้เป็น หนังติดมันนะคะ
เออ
ได้หนังล้วนก็มีนะ
เออ
หรือจะเอาหนังล้วนหนังล้วนก็มี
จะเอาไปเจียวใส่กับกา
อ๋ออันนี้ก็ได้ค่ะ
ใส่เออนั่นแหละ
มันหนังติดมัน
ใช่หนังติดมัน เอาสัก
ค่ะกระดูกแข็งเหลือ
เหลือไหม พอแหละ
ตัวหนังติดมันเท่าไหร่ โลละเจ็ดสิบห้า เดี๋ยวพ่อแถมให้ ค่ะ ดีนะนี่ที่หลงเหลือมีนี่
เออ มีเยอะไหม โอ้ไม่พอ
เยอะไหม มีไม่เยอะ
ไม่พอ
ค่ะ
เป็นแพ็คไม่มีเห็นลุงเอาไปเป็นบีบเป็นแพ็คแพ็ค ไม่มีเหรอ
มันหมดค่ะ
แล้วหมูที่ต้มเล้งมีไหม
มีค่ะ
ที่ต้มเล้งเหรอ
มี
แล้วเอาแบบต้มเล้งมา
มีมีดแข็งเลยแข็งโป๊กเลยนะ
ไม่เป็นไรใช้พรุ่งนี้ สับไม่ได้นะ
ละเอียดมาก
อ๋อ แต่เราไม่ได้ลูกชิ้นไม่ได้
ได้หรือยังเนาะ
ลูกชิ้นไม่ได้ แต่ตอนเช้าหนูมาซื้อตีห้า ซื้อที่ตลาดนี่เลย มาแต่เช้าเลยพรุ่งนี้ นี่นะคะ
ก็เลยว่าเอ้าไม่เห็นลุงพ้นอยู่บ่เนาะตัวหน้าอันน่ะตัวจริงทำไมไม่แก่เลยวะ
เออ เออ <laughs> นี่นะคะเราก็ได้มาซื้อหมูนี่ นี่นะคะที่ ว้านี่นะคะร้านโอ้ต่อต่อต่อ ต่อคลิป มา ยากคนถือ หลงรักเธอ เขาแล้ว นะไม่ยอด ยายี
หมดแล้วนะคะ
ลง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 
ก๋วยเตี๋ยวแต่นี่คร่าวๆประมาณนี้นะคะเพราะว่ายังไม่ทำอะไรมาก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นงานนะอยู่ลูกถ่ายคลิปให้แม่เหรอ
ของว่าของของ
ฮะ เหรอ
ของมัน
ไปสิจะถ่ายคลิปเอาน้ำใส่ตู้ น้ำใส่ตู้
เอาโทรศัพท์แม่กัน
เออไป
แล้วนะคะ
โทรศัพท์แม่มา
แล้ว
ยกปูมาแล้วมาเท
เราแม่ก็ว่าอยู่ว่า
ใช่ นึกว่าทำเป็นระแนง
ก็ว่าอยู่เรียนทำ
ใช่
น้ำใส่ตู้
มา
เมื่อวานหกร้อยโลอะไรพรุ่งนี้ก็มีกุ้งกระสุน
ใช่ครับ
ก็จะมี
เดี๋ยวน้องแดง
ตอนนี้ต่อไปแล้วก็จะมีเอ่อส้มตำ ตำแล้วก็จะมีส้มตำด้วยนะจะมีสามอย่างครบนะคะทุกคน
วันนี้มีลูกค้ามาซื้อส้มตำนะ
ที่ว่าที่จะ ร้านออกมาแล้ว
ลูกค้ามาถามซื้อส้มตำแล้ว
อ่า
เหรอ
แม่ค้าไม่อยู่
แม่ค้าไม่อยู่
บา
แม่ร้านยังไม่เสร็จด้วย
อ่ะเอาไว้ไหนเนี่ยเนี่ย
แล้วยังไม่ได้บอกเลยนะส้มตำมี
ไปก่อน
เขาเห็นสาวมนอยู่นี่หรือเปล่า
ขายก๋วยเตี๋ยวเจ้าน่ะ
ใส่กระปุกนี่เลยว่าพรุ่งนี้เอาไว้นี่เลยบอกที่ไหน
นี่ไงเอามารวมนี่เลยยะมารวมนี่โอ
รวมลูกมักแตง้โม
นี่ก็มาถึง
อ๋
ก็
อืม
อ
ที่เราจะสาบให้เยอะ
อันนี้คือ
โอ้โ
นี้นะคะ
สแมนอัน
หถูกใจ
ก็
อันอัน
นี่อันนี้ล็อกสุดท้ายแล้วถือว่าใต้อ่างซิงค์
อันมักมักฮุ้งไอซีด
แมน
โอ้โหไอซีด
นะ
ตรงนี้ก็
ของไอซีดมันไปไกลแล้วไอซีด
ลุงบอกว่าให้ก่อขึ้นมาอีกห้าสิบเซนเอกก่อขึ้นมาอีกสิบเซน
มันอยู่ไกล
กลัวน้ำมันล้นขึ้นมาบอก
เอ่อใช่ครับเพราะว่า
ให้ขึ้นมาเข้าเข้าข้างหน้า
เพราะว่าลุงจะเทเอ่อลุงจะเทพื้นขึ้นมาอีกห้าเซน
เออ
ก็เลยต้องก่อตัวนี้ขึ้นมาอีกสิบเซนนับไว้
อืม
ต้องเทไหม
ต้องเทครับเราต้องเทอีกห้าเซนใช่ครับไม่งั้นถ้าเราไม่เทเราจะปูกระเบื้องไม่ได้
อืม อืม อืม
ต้องเทพื้นก่อนแล้วก็ปูกระเบื้องก็เทสามเซนเทปูกระเบื้องสองเป็นห้า
อ๋อนี่แล้วก่อขึ้นอีก
ครับขึ้นมาอีกสิบเซน
สิบเซน
ครับเสร็จแล้วเราก็วันนี้ก็จะเล่นงานฉาบตรงนี้ให้หมด แล้วตอนเย็นก็เททิ้งไว้คันนี้ครับ
อืม
โอเค
พรุ่งนี้ใช้งานได้
เทเทปูไว้เฉยไม่ต้องฉาบไม่ต้องอะไร
ฮะ
เอ่อ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ต้องฉาบครับเทธรรมดามีมีแต่
อืม
ปูกระเบื้องอยู่
ฉาบข้างในรอบๆนี้ฉาบได้ครับ
หรือว่าเทกองไว้กองไว้
ปูกระเบื้องก่อน
โอ้
นะ โอ้คิดว่าไปเดิมงานพรุ่งนี้ใช้ได้เลย
อะ
ปูกระเบื้องเสร็จก็ใช้ได้
ตอนนี้ก็
อ่า
เตรียมเราเตรียมเส้นก๋วยเตี๋ยวนะตอนนี้ม้วนไว้ว่าตอนนี้ประมาณเท่านี้ทำไว้หนึ่งร้อยม้วนใส่ถุงมัดไว้นะ
อ่า อืม
พรุ่งนี้เตรียมพร้อมลง
อ๋อ
พอเราหยิบไปแล้วไม่ต้องม้วนไงเราลงเลยลงเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ทำรวดเดียวอยู่แล้ว เตรียมเส้นไว้เลย
ม้วนลวกลวกทีแล้วก็ชอบชอบวะไม่ไม่ทันหรอกป้ารอ
มัดไว้คือเราเอามาเนี่ยอย่างเงี้ยปั๊บเอามามัดไว้
ม้วนม้วนมัดไว้มัดไว้มัดไว้แล้วก็หยิบลวกหยิบลวกหยิบลวกเลย
เข้าใจไหม เป็นม้วนเป็นชิ้นแล้วก็หยิบ ใส่ตะแกรงแช่ตะแกรงแช่ร้อนอย่างนี้เลยไม่ต้องมากะมาเกณฑ์อะไรละม้วนไปเลย เข้าใจไหมคะ
ได้ไหมคะไม่ยังไม่พูดค่ะ
เข้าใจไหมคะ
ป้าที่บ้านไม่ได้เข้าใจแบบนั้นป้าที่บ้านว่าลวกก็
ลวกแล้วก็
ลวกแล้วก็
ไม่ไม่วันเนี้ยวันเนี้ย
เออเออ
วันเนี้ย
ม้วนเส้น
ม้วนไปเป็นเป็นมัดมัดไปหนึ่งร้อยมัดอ่ะ
เออ
หนึ่งร้อยมันถ้วยหนึ่งก็หนึ่งชิ้นหนึ่งหนึ่งมัดอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
ฝั่งนี้ก็ตำส้ม อีกฝั่งหนึ่งก็
แม่
รอแกะรอรอตำส้มฝั่งนี้นี่
ซื้อก็ลูกละ
อืม
ทุกคนทุกคน
แต่แกเขากิน
อันนี้คือ ขนมจีนค่ะทุกคน
อืม
ใหม่ๆสด
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแล้วเรากำลังตำส้มตำอยู่สามโมงกำลังตำบักหุ่งนะคะ
อืม อืม
ไปสิบอกให้ เป็นฟองเหรอวะ
อืมยางปัจจุบันชิมแล้วไม่
เออเจ้าเจ้าช้อนมาหน่อยเนี่ยนะช้อนกับส้ม
<laughs>
ฮะ ช้อนกับส้มมาหน่อย ทุกคน มาจะสิหาว่าป่างกเด้อ อันนี้เนี่ยใครดูคลิป ใน TikTok ลุงพลไปซื้อ เอ่อ แกงไตปลานะคะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะคะเราเพิ่งจะมีโอกาสได้กินนะคะทุกคน
ฮะ มันมีอยู่ตรงนั้นอ่ะเดินมาตรงเนี้ยอายะ
อ๋อ
เดินมาตรงนั้นอ่ะ แล้วก็จะมี
ค่ะตั้งแต่เดือนที่แล้ว
มันหลายเลยบาทนั่งกินผู้เดียวป้าไทยบ้านนี่เป็นยังน้องมูนี่เนาะ ป้าไทยบ้านเป็นอะไรวันนี้เอาส้มไม่ค่อยสองอันเลย
ไม่
แถมอีกปวดโฟป้าไทยบ้านนี่มันเป็นอย่าง
ก็ได้ยินเหรอ
มันได้ยินสามคุยเซยอยู่
ขอไม่ได้น้องไหม
ซ่อนสันซ่อนยาวมีบ่ซ่อนสันเลย โอ้ยแต่มื้อนี้
ไม่ balance กันเลยนะเนี่ย
มื้อนี้มันเป็นอย่างนอ
บ้านบ้าน
กินนะคะค่อยๆทยอยกินก่อนนะคะเพราะว่า มันเขาเรียกว่าแกงไตปลาดึกดำบรรพ์แล้ว
ทำไมมืดอย่างนี้วันนี้จะปรับแสงให้
วันนี้ช่างทำไฟก็เลยช่างปิดไฟนะคะทุกคน
ถ้าปรับแสงแล้วอย่าไปขยับ
ไฟ ไฟไฟเฮือแต่เฮือแต่ไปหรอ
โอ้ขอปิดไฟ
อืม
ปิดไปเลยบอก
มันก็ปิดหมดเลยแหละ
เขาเห็นไฟแล้วก็ปิดเบอร์เนาะ ความเผ็ดนี่ยังซับซ่านะคะ แล้วคิดดูเป็นเดือนอะไรเนี่ย
น่ะได้แล้วลงเลย
แม่บอกว่าไว้
ตั้งแต่มือไปกับลุงน่ะเกือบสองเดือนเลยบอก
เหรอ
ตั้งแต่เขาหนังกินที
ในที่สุด
แมน